สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ไม่ได้ไลฟ์มา หกเจ็ด วันนะครับ พอดีติดธุระ เป็นงานประกวดด้วยนะครับ พระไม่ค่อยมีด้วย ก็เลยออกไปหางาน ออกไปหาพระนะครับ มาแบ่งปัน นะครับ ก็มีแบบว่า <coughs> หลายองค์อยู่นะวันนี้ มาชมองค์แรกก่อนเลยนะครับ เอฟ ซี นะ นี่ครับ องค์แรกเป็นผงสุพรรณนะครับ พิมพ์หน้าหนุ่มนะ พิมพ์หน้าหนุ่ม ดูให้ชอบแล้วครับ ค่อยปิดไปนะ แต่ส่วนตัวองค์นี้ดูง่ายดี นะครับ ดูง่ายดี นี่ครับ ดูง่ายดีนะ ผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ นะ ต่อไปเป็น นี่ องค์นี้แพงหน่อยนะ องค์นี้ซื้อมาแพงหน่อย พระรอดนะครับ พิมพ์ใหญ่นะ กุมหาวันนะครับ ดูครับ เส้นติดถึงหน้าอกเลยนะ เดิมๆเลยนะครับ อันนี้เดิมๆเลย อย่างเงี้ยครับ เดินในสนามผมว่าไม่เจอนะ ไม่เจอนะ แทบจะไม่เจอเลยนะ พิมพ์แบบนี้นะครับ ความคม ความลึกนะ นี่ครับ กดลายนิ้วมือชัดเจนดี พระองค์นี้ถูกพิมพ์ด้วยนะครับ ถูกพิมพ์ นะฮะ เนี่ยตากุ้งนะ เห็นไหม ใครจะใครสังเกตตากุ้ง หัวกุ้งนะเนี่ย ชัดเจนดีนะ องค์นี้สวยนะครับ สวยจริงๆนะ นี่ครับ ต่อไปเป็นวัดระฆังนะครับ สมเด็จวัดระฆัง ส่วนตัวเลยนะ องค์เนี้ย ผม ผมดูแท้เลย นะครับ นี่ พระเขาลงรักมา ดูข้างฮะ ดูหลังเนี่ย นะครับ มวลสารเป็นก้อนเลยนะ พระเดิมๆอ่ะ ไม่ค่อย ไม่ได้ใช้เลย ไม่ผ่านการใช้เลย นะครับ ข้างแบบนี้ดูง่ายพี่ นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ดูไว้ ถ้าเจอแบบนี้ต้องหยิบก่อนนะ ซื้อก่อนเลย นี่ อันนี้เป็นวัดระฆังนะครับ วัดระฆังเลย พระองค์นี้ถูกพิมพ์นะ ถูกเนื้อด้วยนะครับ สมเด็จนะอยู่ที่คนชอบนะอยู่ที่ อยู่ที่คนชอบนะครับ จะถูกจะแพงนะครับจะขายถูกจะขายแพงอยู่ที่มือใหญ่อยู่ที่คนชอบนะครับนี่ นะครับจะชอบชิ้นนี้นะเดี๋ยวทักมาเลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ นะครับนี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะนะ เดิมๆนะมวลสารเดิมๆเลยนะชิ้นนี้ ชิ้นต่อไปพี่เป็นวัดเกตเจ็ดชั้นนะครับ วัดเกตเจ็ดชั้นนะครับ จังหวัดอ่างทอง ตรงนี้เนื้อหาก็โคตรเก่าอ่ะ หลังแบบนี้แท้แล้วพี่หลังแบบนี้แท้แล้วหลังสไตล์วัดเกตเลยนะพลิกหลังมานะอย่างเงี้ยแท้เลย นะครับ ชอบนะดูง่าย เป็นพระที่ดูง่ายนะผมชอบมากเลย นะต่อไปเป็นวัดระฆังนะ องค์นี้นะผมซื้อมาครั้งแรกอะยังไม่ค่อยชอบนะพอส่องไปนานๆอะเห็นมวลสารเป็นก้อนๆเลยนะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะเนี่ย นะครับ ดูหลังนะ มวลสารเป็นก้อนๆเลยนะ ขนาดพระเขาล้างมานะชิ้นเนี้ย นะเป็นวัดระฆัง เป็นก้อนๆจริงๆนะ นี่ครับ เอฟ ซี นะถ้าชอบนะทักมาเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ นะครับปักหมุดมา อยากได้องค์ไหนชี้มา นี่ครับต่อไปครับเป็น สมเด็จจิตรลดานะ นี่ครับส่วนเนื้อแบบเนี้ยผม ดูง่ายนะเนื้อแบบนี้มันมัน ดูง่ายดีนะครับ อันนี้บอกตรงเลยอยากได้หลักแสนนะครับ มีคนต่อไว้แล้วนะครับห้าหมื่นอยากได้หลักแสนนะ อันนี้เรื่องจริงนะครับเรื่องจริง นี่ครับเรื่องจริงนะ นะครับชิ้นต่อไปเป็นสมเด็จวัดเกตหกชั้นอกตลอด ดูหลังนี่ฮะหลังโอ้โหชอบหลังแบบนี้นะ หลังสไตล์วัดเกตอะหลังแบบนี้ซื้อมาก่อนนะจะถูกจะแพงซื้อมาก่อน นะครับนี่ เรามีมุมของเรานะซื้อมาก่อนนะหลังแบบนี้ นี่ครับ เนื้อใสๆแน่นๆนะอย่างเงี้ย ชิ้นต่อไปนะพี่เป็นวัดระฆังนะฮะ ลงรักน้ำเกี้ยงด้วย วัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับลงรักน้ำเกี้ยงนะดู นี่ครับ เนื้อเป็นก้อนๆตุ๊บตับเลยดูข้างนี่โคตรดีอะนะครับข้างดีมากนะ นี่ครับดูหลัง นี่ครับหลังกระดานเลย เนี่ยรอยกระดานเนี่ย นี่ครับ ดูให้ชอบแล้วทักมาแล้วกันนะ นี่ครับแล้วก็ได้ชิ้นต่อไปนะอันนี้ได้ นะได้เป็นบ้านมาเลย นะครับก่อนกลับนะจากนครสวรรค์ก็แวะ นะครับมีคนส่งพระมานะไปซื้อ ซื้อสมเด็จแต่สมเด็จผมขายไปแล้วแล้วมัน ก็ต้องเอาพ่อเงินมาด้วยก็เลยซื้อมาพร้อมกันเลย นะชิ้นนี้ของพ่อเงินพิมพ์นิยม คมๆนะ โลหะเก่าๆนะสาแดงๆขึ้นนะดู เนี่ย นะครับชิ้นนี้เอาไม่แพงนะถ้าชอบก็ทักมาแล้วกัน พิมพ์นิยม ชิ้นสุดท้ายนะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับ ปีศูนย์ห้านะครับหลังเตารีดนะครับ นี่ นี่ครับ นะติดที่สาม งานจังหวัดนครสวรรค์นี่ครับ ดูคมๆเลยนะเนื้อเขียวอมเหลืองนะครับนี่ นะครับชอบนะครับยังไงทักมาแล้วกันส่งรูปให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวเสียง <coughs> เสียงผมดีขึ้นนะผมจะนะครับไลฟ์ใหม่ พอดีเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ ฝนตกนะครับช่วงนี้ เอฟ ซี ทุกท่านก็ดูแลตัวเอง ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามผมด้วยนะครับผมเพื่อไม่เพื่อไม่พลาดสิ่งของดีๆนะ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ